มาอัปเดตในส่วนของราคาทองคำวันนี้ครับ ราคาทองคำวันนี้นะครับปรับตัวลงต่ำสุดในรอบ 1 สัปดาห์เลยทีเดียว โดยได้รับแรงกดดันครับจากการแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์ โดยที่นักลงทุนเนี่ยมีการเข้าซื้อดอลลาร์นะครับในฐานะสกุลเงินที่ปลอดภัย หลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจนะครับที่ออกมาอ่อนแอของทั้งทางประเทศจีน รวมไปถึงทางฝั่งยุโรปด้วยครับ เป็นปัจจัยที่หนุนในส่วนของดอลลาร์แล้วก็กดดันในส่วนของราคาทองคำอยู่ณตอนนี้ โดยระหว่างวันนะครับราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงมานะครับใกล้แนวรับสำคัญ 1,920 เหรียญ ภาพรวมเริ่มส่งสัญญาณเชิงลบออกมาให้เห็นบ้างแล้วครับสำหรับราคาทองคำในประเทศนะครับยังคงได้รับปัจจัยหนุนนะครับจากการอ่อนค่าของเงินบาททำให้ปรับตัวลงมาไม่เยอะครับล่าสุดนะครับอ้างอิงจากราคาสมาคมเนี่ยล่าสุดในส่วนของทองคำแท่งก็จะอยู่ที่บาทละ 32,250 บาทถึง 32,350 บาท